นี่เป็น มายาเทวีวิหาร มีเสาอโศกมีมายา ที่ประสานสถานที่ประสูติ แต่ก็ เราถ่ายข้างในไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่าย แต่ก็ดูข้างนอกบรรยากาศ ที่ สบาย นี่ก็เป็นลุมพินีวัน เป็นอากาศสดใสสดสวย พระอาทิตย์กำลังงาม ชาวอินเดียเนปาลก็ได้มา บูชาสักการะ สถานที่ลุมพินีวันนี้เป็นเสาอโศกครับ ที่ได้ ปักไว้ข้างในก็จะเป็นมายาเทวีวิหาร มายาเทวีวิหาร มีเสาอโศกจารึกอักษรพรหมีไว้